All right, let's move out.
ผมนี่ควงนะฮะ
ผมซ่อนไว้กรอบ
ไม่ได้เล่นนานเลยเกมนี้ กูซื้อมาเลยเนี่ย
เอ้ยอย่ายิงกู
แต่ได้สามศูนย์
โดนโดนโดนหนัก
อุ้ยค้างแป๊บนึง
มันอักด้วยว่ะ
ค้างค้าง ขอบค้าง
โอ้โหไอสัตว์จะลุมไม่อย่าลุมกูโหอย่าลุมกู โอ้โหมาเต็มเว้ย
ไอ้กูเข้าไปใหม่กูค้าง ไม่ค้างอะหลุดเลย
เร็วๆ ห้าสอง กูอยู่คนเดียวแล้วมึงเอ้ย มึงทิ้งกูทำไม
มันหลุดเลยตอนนี้วะ
ฮะ มึงทิ้งกูทำไม มึงทิ้งกูทำไมมึงทิ้งกูทำไมฮะโอ้ลุมพ่อพ่อไอ้สัส
อ๋อ เครื่องกูแรงเกินไป
แหล่งพ่อไว้แต่กูหลุดเลยเนี่ยไอ้ใช่กูโดนยิงซ้ำเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครมาช่วยกูเนี่ยไอ้สัตว์
ไงไม่มีสังสงกรานต์ตัวเปิดอะสัตว์
แล้วไม่เอาสงกรานต์มาช่วยเล่น โอ้โหแม่งไม่ทันนะ เรียกสงกรานต์ไหม
เติมสิบห้าเต็มมา
สงกรานต์ฟีฟ่าเนี่ย
แป๊บนึง
มาเล่นในพีดีมั้งไอ้สัตว์อันนี้
ดีสไตล์อะสงกรานต์อะ อ๋อ สงกรานต์เคสไตล์นะเว้ย เยี่ยมมาละ นายยังไหวอยู่ใช่ไหมเอาเชี่ยลืมเปลี่ยนกันนี้
ไหวเหี้ยฆ่าได้คนเดียวเอง
เข้ามาแล้วนะ
เร็ว วิ่งโดนลมเนี่ย
ลาก่อนขอบคุง
กูโดนลมอยู่คนเดียวเนี่ย ให้ไวเลยนะมึง เอ
ตายด
อมันต้องให้ได้งั้นดิ
ี เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไม่ทันสไน ถ้าสไนธรรมดายังพอว่าแต่ทันนี้สไนที่อะไรไม่รู้
กู เอ้บอดี้
อ้ออ้อ
กูโอ้กูมาช่วยแล้วยัดเข้
อย่ายิงอย่ายิง
บอกหมดเลยตอนเนี้ย แล้วแต่เอาลูกซองไปสู้กับเขา
อย่ายิงผม
หล่อวะล่ะมึง
อ่า ปืนเขาดีกว่า
แม่งอยู่ข้างล่างแม่งอักไง
ยอมไม่ยอม
แอร์อัก
ยศเป็นคนละระดับกันไหม
นั่นนะ โอ้ย โอ้ยสัตว์เลยอย่าไปดูถูกลูกซองแค่
ดูมัน ขอบดูมัน
ใจเย็นดิ ต้องเข้าใกล้อย่างเดียวกูมีลูกซองอ่ะ
ดูไว้ดูไว้ อ๋ออย่ายิงเออ ลาก่อย ขอบมันอ้อมแล้วครับมันอ้อมแล้ว
ไอ้หายเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเว้ยจัดจะเลยเว้ย เปลี่ยนปืนแป๊บ มีเจ็ดเนี่ยขนาด
ยิงมันไม่ได้ยิงไม่ตาย ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เออ
หลับ โดยนั่นเก็บไปดิ
เฮ้ยมีโยสองดอกมาช่วย
เยสดีดีดี
รักเฟิร์น เฟิร์นนะ รักอะไรวะ
กูเป็นปืนธรรมดากับปืนลูกซองควงไง
รักแรกพบสบตาหรือเปล่า
รักเลยไอเวท โอ้โหไม่ทันเขา
เรามาช่วยนายแล้ว อะไรหรอกสะดอย
พอแล้วอย่ามันมีคนมายิง <laughs> นี่มันเรามาเล่นยี่อะไรกันเนี่ย
เล่นแบบฮาๆครับ
ฮ่าฮะ ไม่ได้เล่นนานจริงๆผม โอ้ยโอ้ย เฮ้ยข้างหลังโอ้โหเขาอยู่ข้างหลังมึงเว้ย
ไม่เล่นแต่วอซี หลังใคร
หลังมึงอ่ะ
กูเจอแล้ว
มีเอ้ยมีมี snipe เปล่าเพื่อน
อ้อหัวหัวแตก
ไอ้ถ้ามีถ้ามึงตายขอยืม snipe หน่อย
เออ
ขอยืม snipe หน่อยเอาเอา snipe มา
ผมนี่หัวสั่นเลย
ขอยืม snipe หน่อยนะ
มาใช้ดิ ไม่มี มีแต่สไนไม้อะ
ไอ้ที่อ๋อธรรมดานะ ยิงพวกแก๊งเหรอ โอ้ เฮ้ยปืนระเบิด <laughs> โดนปืนระเบิดยิง
รออะไรอะครับ
เจอปืนเกียร์แห่งโลก
มึงลูกซองเหรอ เออ
ใช่ป่าวะเมื่อกี้ดังตุ้มเลยหลับเลยอะ
ระวังมันอยู่ประชิดฐานเรา
ไอสัตว์มีดเลยไหมมีดดีกว่าไหม
ไอ้เหี้ย พอแม่งเกรียน
เกียร์ที่ไหนโอ้โหไม่ทันเขาแม่ง
เกรียนมิ่งไทยแลนด์มันอ่ะ
อาร์คทองอ่ะลูก คนเริ่มเยอะต้องลูกซองแล้วพี่น้องครับ ผมบอกในหน้าที่นี้
พอพอพอทีใช้สไนแล้ว ผมขอซุ่มแล้วกันนะรอบเนี้ย
เรียบร้อยครับ มีอูอีเลย เฮ้ยระเบิดโอ้โหเจ็บนิดนึง
เอ้าทำไมเราไม่ตายล่ะลูก โอ้ปืนกลอะไรเนี่ย
ระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า มาฐาน
เพื่อนกูยิงเพื่อนกูเหรอเฮ้ยระเบิดโอ้โหยิงเพื่อนกูเหรอ <laughs> ยิงเพื่อนกูเหรอ
ผมนี่ฮาเลย
อาจจะเก่ง
ยิงแม่งไม่โดนเลย ศึกแม่งมูเมนต์ดีเหลือเกินเกมนี้
อืม โอ้ยเฮียโดดลงมาที คนกำลังวิ่งหนี เปลืองมากโอ้โห
ปืนเป็นที่อะไรวะนัดเดียวตาย
โดนปืนระเบิดไงมึงอ่ะ
ปืนทอง
ก็เนี่ยมันมีมันมีเนี่ยปืนมันมีปืนติดระเบิดด้วยไงกูน่าจะเอาออกเอามาเฉย
เอ่อ ปืนโกงอ่ะพอ
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าสร้างห้องใหม่เอ้ยตั้งค่าตั้งค่าได้นี่หว่าลืม ใช่ป่ะ ตั้งค่าไอ้ระบบ
ไม่ต้องตั้งแล้ว
ได้เอาเอาพวก ไอ้ระเบิดระเบิดออกไอ้เหี้ยโกงปะ ดูเขาได้เปิดโอ้ยขวานขวานหน้าขวาน
อ้าว
อะไรไม่ได้แดกกู อ่านเหรอ
ผมนี่ออกไปทีมีเสียวหลังเลยฮะโดนขวานจามหัว ไม่ได้เล่นเกมพวกยิงแบบนี้มานานแม่งยิงไม่โดนเลย
แต่ว่าแนว เอฟ พี เอส ลูก
เอาฆ่าตัวตายไอเวน
โอ้โห โอ้โห
โอ้
ดูมันยิงดิ ดูมันยิงดิ
อย่าไปกลัว
ชัด ปุ๊กปุ๊กโอ้โห แม่งมัวแต่มันอยู่ล่วงเลยกู
แบบเออ
แตก
อะไร คือ
เออ
ตายเลยคลัช
เออ เออ
เขาใส่หน้ากากอย่างเท่กูใส่เลยใส่หมวกกระทะเลย
เออ อืม เออ
คลัช
โอ้ยโอ้ยปลาปลาปลาเลยลูกปลาเลย
ตาตา
กูกันด้วย
ได้ได้ไม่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 ได้ไอ้สัตว์
บอกให้กูกันไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
ไม่ฟังไม่ยิงแม่งวะ
อัก เต็มเต็มเลยเลือดเหลือเก้าก็พอว่าอยู่ อื
อ้าวไอ้เหี้ยคนถืออาร์คโดนระเบิดตาย
ม ไปฝั่งมันฝั่งมันฝั่งมันหรือฝั่งเรา
สมหน้า ของมันสมหน้า สมหน้าสมหน้าไอ้แว่นไอ้เด็กเปรตสมหน้า
เอ้าไม่ทันเขาตายเลย
สมหน้า
แล้วเกี่ยวอะไรกับแว่นวะเนี่ย
เอื้อ ทำไมรถทำไมมันยิงแต่หัวกูอย่างเดียวแล้วอะ
เขาโหดไงลูก เยสระเบิดแม่งจัดเต็มอ่ะ
เจอหน้าก็ล็อกหัวอย่างเดียวเฮ้ยฝั่งเราใครวะ โหดวะระเบิด
หลับละ
ตาย หลับไหมมึงในเวลาโตกลับ เออ <laughs> เออ เอื้อแพ้อักเฉย ขอบค่ามันขอบค่ามัน
ฆ่าพ่อมันเสร็จ กูยังอยู่ตรงนี้เลย กูยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
ไปยี่สิบสองทำเพี้ยอะไร
ไอสัตว์เอ้ย
คอปมันโดดลงมาแล้วคอปมันโดดลงมาแล้ว
ของมันดีกว่าบาแลกโอ้โห
คอปมันมาแล้ว คอปมันมาแล้วอ้าว
กูตายฮาแล้วเนี่ยฮะ
เหลือสองตัว
สงสัยต้องสไนแล้วว่ะ เยอะไปก็ไม่ดีเท่าไหร่
ระเบิดไหมมึง เออระเบิด ถ้าคนตายเพราะระเบิดที่ไม่ขับยิง
โอ้ยโอ้ยลูกซองยิงไกลแม่งยัง แม่งวิถีไม่ไม่โอเคเลย
คนเยอะเราเริ่มฆ่าได้แล้วนาย เพราะแม่งไม่ได้สนใจแต่เรา
มันแน่นอนอยู่แล้วคุณเฮ้ยเยสมีเสื้อบอลด้วยเหรอผมแน่เสื้อบอลเลยฮะ
มีอะไรเอ้าใครลาดกู
<laughs> เป็นผู้จัดการต้องช่างเรื่องจริง
ใครลาดกู ใครลาดกู อุ้ยตกใจโอ้เดินลงมาตายแหมโผล่ล็อกหัวนี่หว่า
โอ้โหสไนมันดีกว่ากูอีกโอ้โหสไนมันดีกว่ากูอีกสไนมันดีกว่ากูอีกมึงสไนมันดีกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
โลโก้กัน
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลย กูทำสูตร
ตายเลย
ทับกูทำสูตรตายไอ้เหี้ย
ผมนี่ตายเลย
เอามาตากูเอาไม่อยู่
ตายเลยเริ่มสูสีแล้ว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 ต้องชนะ
อย่างกระเด็นเลย
ต้องแพ้ สู้เขานะทาเคชิ
อย่าง มึงมีสไนให้กู
เออเก็บสอง
แรงๆไหมไอ้เหี้ย ยิงสไนไม้ไปสองตัวไม่ไม่ตายสักที
<laughs> มีทนายมา ยิงหัวดิเพื่อน
ยิงโอ้ยกูจะแม่นอะไรขนาดนั้นไอ้บ้า
นายต้องยิงหัวแล้ว
คนเรามันต้องมีมีบ้าง
ต้องเก็บโปรบอทแล้วล่ะ
ไม่สนใจนะไม่สนใจมาแต่ไกล
ห่วยไรห่วยไรห่วยไร
ผมมีระเบิดแต่ชัดเลยระเบิดจริงๆเยี่ยม
<laughs> อ้า โดนยิงหลัง เฮ้ยข้างบนนะมึงอ่ะข้างบน
วันไหนวะ
ตามมัน บนบ้านมันเลย
ไปเด้ คิดคิดคิดอุ้ยระเบิดลืมดูไอ้ฮามาแต่ไกลเลย <laughs> มันคนเริ่มเยอะที่สร้างห้องเองเลยนะฮะตอนนี้ Wedding Hall แน่
เฮ้ยทีมเรานำแล้วเว้ย นำแล้วเว้ย
เออนำแค่สะ เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดเอง
นำสามมันแหละนาย อุ้ยปาระเบิดโดนใครวะ
ถามผมแล้วถามใครแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหจี๊ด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 เนี่ยผมนี่จี๊ดเลย
อะไรอะไร
อืมผมนี่จี๊ดเลย รักเฟิร์นนะ ชื่อเขามันหวานแหววดี โอ้โห ผมนี่หงายท้องเลยเปลี่ยนปืนบ้างแล้วกันไหม
เก็บแม่งเลยสองตัว เออ หัวแตก
อุตส่าห์ซื้อมาใช้คุ้มหน่อยครับปืนนี้
กรุ๊ป
ลูกซองควงลายสวยเสื้อฟ้าเป็นขาวแก้ว
ไอ้นี่ <laughs> กรุ๊ปอีกฮ่าฮ่า
หน้าม้าเลย
ใครเอาแก๊สพิษมาเล่นนี่
แก๊สใครแก๊สมันแก๊สเรา
ไม่รู้ล่ะ
ไม่จะควันนะไม่มีแก๊ส
เอาฆ่าได้เฉยครับระเบิด
แก๊สมี โอ้โหเหี้ยมันระเบิดไปก่อนเต็มที่อ่ะ โอ้โหโอ้โหระเบิดระเบิด
อยู่ในบ้านแล้วระดับเนี้ย
เออเราอัดยันบ้านแล้วเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่เราอัดยันบ้านแล้ว
ดูอัตราคิวเดี๋ยวครับ
เออ
ตอนแรกมีคิวเดียวคนน้อยอ่ะ
พอของมึงอ่ะ แต่กูยัง มีฝีมือกลับมาอยู่
เออเอ้าเกิดมาตาย บ้า
ดับเบิลยู เพื่อตะโกนทำไมไอ้สัตว์ อารมณ์มาเฮ้ยวิ่งไม่ทัน
ขอขอขอเล่นลูกซองหน่อย
ฮะ
แลกปืนกัน แลกปืนกัน
เออกูตายแล้ว เดี๋ยวรออยู่ฐาน
อ๋อใครยิงกู
มาเนี่ยมาเนี่ยอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ทำไม่ได้ เออตายแล้วมา
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดยัง
กำลังเกิดเกิดแล้วมามามา
นี่นี่ บนเฮียอะไรวะเนี่ย
ลองลองดู
ไม่เคยจับเลยวันนี้ โอ เอ เนี่ย โอ เอเก้า
กดกดบีดูกด บีดู
โอเคปืนคู่เออมันต้องอย่างเงี้ย ชอบ
คิดคิดขนาดย่อมเยา
จำยาวโอ้ยไอ้เหี้ย
Blue team win.
อุตส่าห์ได้มา
เห็นผมไหม
อุตส่าห์ได้มายังไม่ได้ยิงใครเลย
เฮ้อเฮ้อ
มาต่อมาต่ออีกรอบ คนเราก็เริ่มทยอยทยอยไปนะ อาวุธรออาวุธประชิดอาวุธกว้าง อาวุธอาวุธเอ๊ะไปไปออกไม่ได้วะต้องสร้างห้องใหม่
มามาเล่นเลยไม่ต้องสร้างแล้วขี้เกียจ
ไปไป ไปกลัวดิ
อย่าไปหยองฝั่งมันเยอะกว่าแค่นี้เอง
อย่าไปหยอก โอ้คุณไปกลัวทำไมอะ
กลัวอะไร ใช่ มีปืนเหมือนกันกลัวทำไม
ไอ้สายปืนเขาเทความเอาไง
All right, let's move out.
พูดไปเล่น
จงเข้าไป
มันจะตรงทำไมอะ ยัดเข้าไป เยสเยสเยส
อ่าโดนสะกิดหนึ่งนัด
หนึ่งนัดเองลูก วิ่งไปหามัน
ไอ้สะกิดกู
วิ่งไปหาแล้วครับตอนนี้
ณจุดจุดนี้นะฮะอ๋อ
เยี่ยมมันมันมีอยู่คนเดียวเว้ยเดี๋ยวดอกเดี๋ยวดอกสองดอก
ณจุดจุดนี้เอา
เดี๋ยวคุยไปคุย เรามาสองคนมันมีสองดอก
ณจุดจุดนี้นะฮะระเบิดระเบิดระเบิดสัตว์ระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงยังไงอ่ะยังไงยังไง
ยิงไม่โดนกูเหรอสัตว์
มันอยู่ข้างล่างแล้ว
ตอบฆ่ามัน
แป๊บกูใส่รีโหลดลูกก่อน มันอยู่นู่นแล้ว
ล่างไหนวะมองไม่เห็น โทษทีปืนพี่มันลั่น
เออ โทษทีกูลูกสอง
<laughs> ต้องฆ่าตัวตายแล้วแม็กจะหมดเหลืออยู่ร้อยยี่สิบนัด
กลัวดิ มีปืนพกเนี่ย
อ่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว ด้านบนด้านบน กลัวที่ไหน กลัวสักเมื่อไหร่
มันอยู่ข้างล่างแล้ว
เฮ้ยมีคนเข้ามาคนเข้ามา
ฝั่งมันนะดิ
คนมา มันอยู่ฝั่งเราเอือ หลับแป๊บ
ตรงไหนวะ
ฐานเราลงมาแล้ว ไวเหลือเกินนะมึงนะ ตายดิเฮ้ย มึงที่ตายยากเหลือเกิน
โอ้ยเฮียแม่งทำไมแม่งแหลกตอนนี้
เออ
<laughs> กูล่วงเลย
คิดว่าตูนกันเมื่อกี้นะ
ไม่คนเริ่ม
เอา
คน
ลูกซอง
คนเริ่มเข้ามาแล้วเอ้ยกลัวไหมอะเราก็ลูกซอง
เอามีมาอ้อมหลัง
เฟรมเรททำไมมันตกวะ
ของเราอะ ขนมปังชาเขียวที่ใครเอ่ย
นี่ที่ไข่
อร่อยไหมชาเขียว
โอ้โหแลกกัน
อยากกิน เฮ้ยเฮ้ยลูกซอง เฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์กูตายตอนไม่ฆ่าใครได้เลยเนี่ยเอ้ยลูกเอ้ยลูกช้าง ช้างลูกแก้ว เฮ้ยคนมาเต็มเลยเว้ยเฮ้ย เอาวะเอาวะเลยวะ
หัวแตก
เอาดิวะ
หัวแตก
เอาดิวะ
หัวแตกไหมมึง
เอาเอา
ยิงที่อะไรยิงอะไรยิงอะไร เออ
ไหนแล้วกันนะ
เฮ้ย
ขนมปังชาเขียวตอนนี้
ยาชาต้องออกยาชาแล้วครับยิงไว
โอ้โห ระเบิดเต็มเลยอ่ะ โอ้โห
สมาคม เค เอฟ ซี
นะ สมาคม เค เอฟ ซี
อาแต่ อาแต่ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
โอ้ยคิดมาเป็นคลิปแล้วเห็นคลิปเลย
ผมนี่ถึงกระสุดเลยฮะ
ตุ๊ดทำไมอะฟ้าผ่าดิฟ้าผ่า
ฆ่ามัน เค เอฟ ซี ฆ่าเรานาย โดน เค เอฟ ซี หลอยกัน นี่ เค เอฟ ซี ยิงกูดีนะตายซะ ห้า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 ลบ วัดดีวัดดีไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เอฟเด
โอ้โห
นี่ขึ้นฐานมันแล้วเว้ย เลือดเหลือหนึ่งคอปเอาไงดี
ทำใจเว้ย
Help me help me help me
โอ้ยเฮ้ยแม่งมีสไนแรงกว่าเราเว้ย
อ้าวคิวได้เฉยเลยเลือดเหลือหนึ่งนะเนี่ย
โอเค
ลบแล้วลบแล้ววิ่งวิ่ง
แม่งมีสไนแรงกว่าเรา ยอมไม่ได้
อย่ายิงกูเอือ
ยอมไม่ได้ ระเบิดกูโดนใครบ้างวะเนี่ยโอ้ยนั่นไง
นายการะยะระเบิดทำการทำลายไม่โดนเลยขอบ
เฮ้ย
ต้องปาดดี
เราไม่ได้ปามั่วเลยเหมือน เอส เอฟ อะ โดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วแต่
โดนก็ช่างเนี่ยไม่โดนก็ช่าง
เออกูเน้นยิงอยู่แล้วไง
โอ้ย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  ที่อะไรปืนกาก
เย้
โอ้
โอ้โหโดน เอ็ม พี เจ็ด ยิงหัวแตกครับ โอ้โหสไนแม่งแจ๋งว่ะ
เพื่อ กาแฟดรีมทาง อ๋อกาแฟสดริมทาง
โดนนี่ ขนาดพี่ติดระเบิดยังโดนแล้วนะ
โอ้สไนโอ้สไนไม่โดนหรอก พลาดแล้วพลาดแล้ว ตายเลย ผมจะขึ้นเลยฮะ ฝั่งเราไม่มีใครเล่นสไนเลยจะได้สไนดีๆก็บอก
ทำไมดีๆไม่เคยมี โอ้ยแม่งโกดอยู่นี่หว่า แล้วไปยิงตัวโกดด้วยนะ เยี่ยม สายกูขออยู่บ้านก่อนแล้วกันนายแม่งเลย มีสไนไม้เหรอ นัดสองนัดก็ตายแล้ว
จัดไป
แม่งอยู่ข้างบนนี่หว่า
ต้องคิวแล้วระดับเนี้ย
ไอ้สัสสไนไม้ไม่สู้สไนเขาเนี่ยนะ
อ๋อ ระเบิดเอือ หันไทย
คิดยังไงเนี่ย
ฆ่ากู
นี่ไง
ผมโดนหันไทยยิงอ่ะ
โอ้ยระเบิด
ไทยมันยิงเราอ่ะ
โอ้ย ตรงหน้ากูเลย ทำไมฝีมือมันตกวะ <coughs> ไม่ได้จับนานจริงๆฝีมือนี่ห่างหายไปนานเลย
โอ้ยสไนโอ้ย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 สไนยิง
เจอสไนไม้สู้เขาได้ไง
อ้าวแมทคิว คิวสองเลยระเบิด
double kill เลย
<laughs> ผมนี่ได้แมทคิวเลย
อัดยันบ้านแล้วน่ะ
แมทคิว ต้องบุกเข้าบ้านเราอย่างเงี้ย มีตัวสไนอยู่ข้างบนหนึ่งตัว
เก็บไปด้วย
อ้าวได้เฉยเลยสองตัวรวดอีกแล้ว
จะบอกแล้ว
<laughs>
ปาไปเถอะระเบิด
ระเบิด
โดนบ้างไม่โดนบ้างอะไรเนี่ยโดนยังกระตึกตึกเลย
ตีนตีน
โดนโดน ไม่ไม่ตาย
ระเบิดระเบิดเอือตายคู่ จอมคาน
โอ้โหแม่งนั่งนั่งรอเลยนะ
ทำไมเซรีฟฝั่งเราโหดจังเลย
นั่งรอเลยนะฮะ ไอสัตว์นั่งรอเลยนะ โอ้ยแม่งกูยิงไม่โดนสักที เอาแม็กหมดอีก ดีแป๊บ หมดอะไรตอนนี้วะ
รับแป๊บ
เออมันต้องอย่างนั้นไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนสักทีทนายไม่ได้เล่น
สองคูณไก่ว่ะที่อะไรมัน
ไม่ถนัดเลยวะ ก็ไม่รู้ว่า
หมดอะไร
เขาบ่นอะไร
วะ มันเป็นไก่เองหรือเปล่า
ได้เสียง
สมาคมเอ เอฟ ซี เป็นไงล่ะโดนคิวอีก
เสียงนี้มาแต่ไกลเสียงนี้มาแต่ไกล
ปากดี ไม่เอาสกิล อย่าเต็มเอื้อ นาฬิกาตาย
เสียงนี้มาแต่ไกลเสียงนี้มาแต่ไกล
ผมนี่ขนมปังชาเขียว อ่าช่วงนี้ ช่วงนี้ชี้แน่
มันมีปืนดีแต่เหมือนมันยิงไม่โดนวะทีวะ ไอสัตว์ยิงปืนอากาศยิงโดนเลยหายเลย
เอื้ออาเฮ้ย
กระสุนจะหมดแล้ววะ กดบ้านตลอดเลย
เดี๋ยวเอาปืนไรเฟิลจู่โจมมายิงมั่งเนี่ย
เอาเลยเพื่อนดีๆนะเว้ย
ปืนกระกากยิง
ไม่ใช่เอาเพื่อนไม้อย่างนี้มา
ไรเฟิลจู่โจม ก็ปืนกลไงไรเฟิลจู่โจม
อะไร
เอาปืนอะไรอ่ะ
แล้วเพื่อนชายเขียวมีไหม
มีที่ไหน ล่ะไอเวน
Blue team win.
จบ